นจพ.พาทัวร์ สังกัดเทศบาลตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกินดาหงสาวงศ์ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการสังกัดเทศบาลตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ บทบาทหน้าที่และอำนาจภารกิจตามพระราชบัญญัติของเทศบาลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน สอง ให้มีและบำรุงทางบกและทางน้ำ สาม รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งขยะมูลฝอย สี่ ป้องกันและระงับโรคติดต่อ ห้า ให้มีเครื่องใช้ในการดับเพลิง หก ให้ราษฎรได้มีการศึกษาอบรม เจ็ด ส่งเสริมการพัฒนาเด็กสตรี เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ แปด บำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น เก้า หน้าที่อื่นตามที่เทศบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล บทบาทหน้าที่ของผู้พิการที่ได้รับมอบหมายค่ะ ให้ผู้พิการรับลงทะเบียน การลงทะเบียนเบี้ยยังชีพ การลงทะเบียนเบี้ยผู้พิการ แล้วก็การจัดทำบัตรผู้พิการต่อบัตรผู้พิการ ก็คือช่วยเหลืองานในเรื่องงานเอกสารในสำนักงานค่ะ ให้ผู้พิการรับลงทะเบียน การลงทะเบียนเบี้ยยังชีพ การลงทะเบียนเบี้ยผู้พิการ แล้วก็การจัดทำบัตรผู้พิการต่อบัตรผู้พิการ ก็คือช่วยเหลืองานในเรื่องงานเอกสารในสำนักงานค่ะ ตั้งแต่มีผู้พิการมาช่วยเหลืองานก็คือแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้มากขึ้น และเกิดความรวดเร็วในการให้บริการให้กับประชาชนค่ะ ก็คือการติดต่อหรือว่าเดินหนังสือระหว่างชุมชน หน่วยงานเครือข่ายของหน่วยงานราชการในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายสมศรีเสนิราชผู้พิการประเภทสามทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ตำแหน่งพนักงานฝ่ายสนับสนุน ปฏิบัติหน้าที่ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลคำใหญ่ งานหลักๆที่ได้รับมอบหมาย งานเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่ผู้สูงอายุมาขอขึ้นทะเบียน รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ งานผู้พิการ ผู้พิการมาขอทำบัตรรายใหม่ และผู้พิการที่บัตรเดิมหมดอายุ งานเด็กแรกเกิด ที่มาขอรับเงินอุดหนุน เงินเด็กแรกเกิด ตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีบริบูรณ์ครับ ครับ ก่อนที่ผมจะได้รับการจ้างงาน กับผมไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ใช้ชีวิตลำบาก และผมยังเป็นภาระของครอบครัว อีกด้วยครับ แต่หลังที่ผมได้รับการจ้างงาน ชีวิตผมก็ดีขึ้น มีงานทำที่ดีๆ มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว และยังมีเงินเก็บเงินออมครับผมครับ ด้านเข้าสังคม กับผมได้เข้าร่วมกิจกรรม งานบุญ งานบวช งานพิธีต่างๆ กิจกรรมพัฒนาทำความสะอาด หมู่บ้านในเขตชุมชน การออม ผมได้ได้แบ่งเงินออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งนำไปฝากไว้ที่ธนาคารธกส ไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็น ส่วนที่สองนำไปซื้ออะไหล่ในงานซ่อมที่เป็นอาชีพเสริม ส่วนที่สามนำไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยเหลือครอบครัวครับ ท้ายนี้กับผมขอขอบพระคุณบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน ที่ได้ให้โอกาสสนับสนุนการจ้างงานผู้พิการได้มีงานทำ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ